วันนี้เรามาอยู่กับ Lenovo ThinkStation P360 มันไม่ใช่แค่ computer แต่มันคือ solution สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Desktop PC อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ที่ไม่ใช่ computer ธรรมดา แต่มันคือ ThinkStation Lenovo Think หลายๆ คนคงคุ้นเคยกันดีครับว่ามันเป็น notebook หรือว่าเป็น computer ที่อึด ถึก บึกบึน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ดำเข้มดูดุดัน พร้อมกับโลโก้ที่เป็นจุดๆสีแดงเป็นเอกลักษณ์นะครับ แน่นอนคุ้นเคยกันดีนะฮะ โดยเฉพาะ notebook เนี่ยก็จะเป็น ThinkPad นะครับ ถ้าเป็น Desktop PC ก็จะเป็น ThinkStation หรือถ้าเป็น computer อื่นๆนะครับ ถ้าเกิดขึ้นชื่อว่า Think เนี่ย แน่นอนว่ามันเป็น notebook หรือ computer สำหรับทางธุรกิจแน่นอนเหมาะกับสาย Business เลยนะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับคือเรื่องการออกแบบดีไซน์ที่ไม่เน้นความหวือหวาอะไรมากมาย เน้นความแข็งแรงทนทาน และการระบายความร้อนที่ยอดเยี่ยมนะครับโดยตัวเครื่องจะมาพร้อมกับสีดำๆเลย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหน้าตัวเครื่องนี่บอกเลยว่าครบๆครับ มาพร้อมกับ USB Type A USB Type C Jack 3.5 Audio รวมไปถึง DVD ROM ก็ยังคงให้มาสำหรับองค์กรบางองค์กรที่ยังคงใช้งานเรื่อง DVD ROM กันอยู่นะครับ และอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับเรื่องการสั่งซื้อ แน่นอนว่าเราไม่ได้เดินไป JIB Advice Banana นะครับ เราไปหาดูเจ้า Think Center Think Station ThinkPad ดูซิว่ามันอยู่ตรงไหน อยากได้สเปคเอาไปเล่นเกมสักเครื่องหนึ่งจุดประสงค์ของเขาไม่ได้วางจำหน่ายแบบนั้นครับ แต่เขาวางจำหน่ายแบบองค์กร ดังนั้น ลูกค้าได้เป็นองค์กร หรือคนที่เป็นธุรกิจ businessman ต่างๆ ต้องการเปิดออฟฟิศเนี่ย สามารถติดต่อผ่านทาง Lenovo ได้โดยตรง ว่าผมเนี่ยอยากได้ computer สำหรับออฟฟิศของผมจำนวน 10 เครื่อง สเปคแบบนี้แบบนี้เอาไว้ทำอะไรต้องการ solution แบบไหนใช้งานเป็นยังไง เขาจะจัดสเปคให้ตามความต้องการของเราได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละ business แต่ละองค์กรนะครับเขาย่อมต้องการสเปคเครื่องที่มีความแตกต่างกันออกไป โดยสเปคเครื่องเขาก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลายสเปคนะครับ โดยเฉพาะ CPU ไม่ว่าจะเป็น i3 i5 i7 หรือ Intel Xeon ก็จะมีให้เลือกเหมือนกัน รวมไปถึงการ์ดจอนะครับตั้งแต่ตัวเริ่มต้นอย่าง T400 หรือ NVIDIA Quadro ซึ่งจะเหมาะกับ Office ทั่วไปเป็นจนถึง Production House นะครับ เพราะว่ามีสเปคให้เลือกอย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะฮะสำหรับสเปคนี้ครับก็จะมาพร้อมกับ CPU Intel Core i7 ที่ไม่ใช่ i7 ธรรมดา แต่มันคือ Intel Core i7 V Pro เฮ้ย หลายๆ คนสงสัย V Pro คืออะไร แน่นอนว่าเจ้า ThinkStation นะครับเป็น notebook ภาคธุรกิจ ดังนั้นครับ การที่ Intel Core i7 มีสัญลักษณ์เป็น V Pro แบบนี้ไม่ได้มาแค่ CPU ตัวเดียว มาเป็น solution เลยครับ เหมาะสำหรับภาคธุรกิจอย่างแน่นอน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตรงนี้แบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งเลยนะครับ ส่วน RAM มีให้เลือกหลากหลายความจุครับ ไม่ว่าจะเป็น8 GB 16 GB 32 GB และให้เลือกทั้งแบบ Non ECC และแบบ ECC สำหรับใครที่ต้องการความเสถียรในการทำงานนะครับ แน่นอนว่าใช้ RAM แบบ ECC เนี่ยทำงานได้เป็นอย่างดีมีความเสถียรและก็ไม่มีการ Error แน่นอนนะครับ รวมไปถึง SSD แน่นอนว่าเป็น PCI Express Gen 4 แล้วเร็วแรงแน่นอนนะครับ ความจุก็มีให้เลือกมากมาย 512 1 TB 2 TB มีให้เลือกทั้งแบบ SATA และแบบ Hard Disk ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการความจุเยอะๆ นอกจากนี้เองการ์ดจอนะครับก็มีตั้งแต่ On Board รวมถึงการ์ดจอแยก ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นสำหรับแค่เปิดติดใช้งานได้ประมวลผลอะไรบ้างเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงการ์ดจอระดับ Workstation รุ่นท็อปๆที่เอาไว้ประมวลผลงาน 3D ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ และระบบปฏิบัติการครับก็มีมาให้ตั้งแต่ Windows 10 Pro Windows 10 Home Windows 11 Pro Linux Ubuntu หรือว่าจะเป็น Red Hat Linux นะครับสำหรับสายโปรแกรมเมอร์มืออาชีพโดยเฉพาะก็มีเหมือนกัน เรียกได้ว่ารองรับทุกๆ สายงานแน่นอนสำหรับเจ้า Lenovo ThinkStation นะครับ ดังนั้นเลือกสเปคให้เหมาะสมกับองค์กรของคุณ คุณสามารถ custom สเปคได้ตามใจต้องการอย่างแน่นอนนะครับ และส่วนสำคัญนะครับกับเจ้า Lenovo ThinkStation P360 Tower เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมกับแพลตฟอร์ม vPro vPro คืออะไรกันนะครับ vPro คือแพลตฟอร์มที่ให้บริการทางธุรกิจจาก Intel นะครับหนึ่งเลยโดดเด่นเรื่องความเสถียรในการใช้งาน แน่นอนว่า computer ทางธุรกิจครับ ทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทองทำงานที่มีมูลค่าเป็นหลักล้านบางครั้งก็ไม่อยากให้เกิดการ error ขึ้น ดังนั้นเขาจะได้รับการการันตีสเปคจากทาง Intel แล้วก็ทาง Lenovo เองนะครับว่าสเปคนี้มีความเข้ากันดี ใช้งานได้ดี ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนในการใช้งาน และเกิดอาการ Error ได้น้อยที่สุดนะครับ รวมถึงฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับผลิตโดยวัตถุดิบที่มีคุณภาพ การประกอบที่มีคุณภาพ และมั่นใจได้ในคุณภาพการทำงานโดยรวมนะครับ และถัดมานะครับเรื่องความปลอดภัยแพลตฟอร์ม Intel vPro เนี่ยนะครับเขาโดดเด่นในด้านนี้มากๆเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่การสแกนไวรัสธรรมดานะครับ แต่ป้องกันการรั่วไหลด้วย ถ้าเกิดการรั่วไหลเราก็สามารถตามไปลบ ตามไปอุดช่องที่ข้อมูลรั่วไหลได้นะครับ รวมถึงการโจมตีจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นไวรัส สปายแวร์ แรนซัมแวร์ต่างๆนะครับ ก็จะมีการสแกนอยู่ตลอดเวลา โดยที่ Intel vPro เนี่ยจะใช้ทรัพยากรเครื่องน้อยมากๆ แทบจะไม่มีผลกับการทำงานของตัวเครื่องโดยรวมนะครับ แตกต่างจาก computer ทั่วๆไปที่การสแกนไวรัส หรือว่าการป้องกันไวรัสแบบเรียลไทม์เนี่ยจะใช้ทรัพยากรตัวเครื่องไปประมาณหนึ่งนะครับทำให้ประสิทธิภาพการประมวลผลลดน้อยลงนั่นเองนะครับ ซึ่งความปลอดภัย Intel vPro มองว่าเป็นเรื่องอันดับหนึ่งในการทำงาน ดังนั้นใครที่เป็นสาย business นะครับและข้อมูลของคุณมีความสำคัญเป็นอย่างมากเนี่ยการป้องกันความปลอดภัยนะครับถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ดังนั้นการเลือกใช้แพลตฟอร์ม vPro นะครับตอบโจทย์เป็นอย่างมากแน่นอนนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับของ Intel vPro คือการจัดการระบบครับ การที่แอดมินดูแลระบบเนี่ยจะเข้าไปจัดการเครื่องลูกแต่ละเครื่องต่างๆของพนักงานแต่ละคนนะครับจะสามารถทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่า Intel vPro เนี่ยเขารองรับการรีโมทเข้าไปตั้งค่าตัวเครื่องได้ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดต Windows การอัปเดตระบบลงโปรแกรมต่างๆ รวมถึงสั่งเปิดปิดเครื่องจากระยะไกลนะครับ และยังสามารถเข้าไป config BIOS ผ่านทางแอดมินได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องเดินเข้าไปที่เครื่องเครื่องนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องจะปิดอยู่ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเปิดใช้งานเข้าไป config ตั้งค่า computer เครื่องนั้นได้แบบง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดการ computer ในองค์กรแบบง่ายๆผ่านทางแพลตฟอร์ม vPro นะครับ และอีกเรื่องนะครับคือเรื่องซอฟต์แวร์เองนะครับก็เป็นส่วนสำคัญเลยในการทำงานนะครับบางเครื่องอาจจะมีการอัปเดต Windows บ้าง บางเครื่องไม่อัปเดตบ้าง หรือบางเครื่องก็มีปัญหาความไม่เข้ากันของซอฟต์แวร์อะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ย แน่นอนว่าแพลตฟอร์ม vPro ครับจะแก้ปัญหาตรงนี้เลย และอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับคือเรื่องฮาร์ดแวร์เนี่ยเน้นความเสถียรเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์ม Intel vPro เนี่ยจะเข้ามาจัดการป้องกันการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงเลยในระยะเวลา 15 เดือน สมมติว่า computer เครื่องลูก client เครื่องใดเครื่องหนึ่งก็ตามนะครับมีการอัปเดตซอฟต์แวร์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันไป ก็สามารถทำ disk image นะครับย้อนกลับมาเป็นเวอร์ชันที่มีการติดตั้งซอฟต์แวร์ก่อนหน้านั้นได้ ช่วยลดความยุ่งยากซับซ้อนในการใช้งานซอฟต์แวร์นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยระบบนะครับมีซอฟต์แวร์คนละเวอร์ชันกันในแต่ละเครื่องแต่ละเครื่องทำให้เกิดการไม่เข้ากันเกิดขึ้น ดังนั้นครับ Intel vPro เนี่ยจะเข้ามาจัดการในส่วนนี้ ลดความยุ่งยากซับซ้อนเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับเป็นระยะเวลาขั้นต่ำอย่างน้อย 15 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับองค์กรธุรกิจไหนนะครับต้องการใช้งาน computer ที่มีความเสถียรและเชื่อถือได้นะครับ Intel vPro เนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับในการทำงาน และสำหรับเจ้า Lenovo ThinkStation P360 Tower เครื่องนี้นะครับแน่นอนว่าสเปคของเขามาพร้อมกับ Intel Core i7 12700K RAM 16 GB และการ์ดจอครับเป็น NVIDIA T400 ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เหมาะสำหรับใครที่ต้องการหา computer นะครับทำงานด้านตัดต่อวิดีโอ 3D Render เช่น SketchUp V-Ray Maya 3D Max อะไรพวกนี้เนี่ย สเปคนี้นะครับจะไม่ตอบโจทย์การทำงานด้านนั้น เพราะว่าการ์ดจอเองเป็น NVIDIA T400 ครับ บางคนอาจจะไม่รู้ความแรงว่ามันแรงแค่ไหน แน่นอนว่ามันเป็นการ์ดจอตัวเริ่มต้นนะครับ ไม่ได้แรงอะไรมากมาย ถ้าให้เทียบประสิทธิภาพก็จะแรงกว่า GT 1030 ไม่มากนักนะครับ พอเล่นเกมได้เล็กน้อย แต่เรื่องเล่นเกมนะครับ ตรงนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่าคงไม่มีใครนะครับที่เดินเข้าไปร้านคอมบอกพี่ ผมอยากได้ Lenovo ThinkStation เอาไปเล่นเกมแรงๆ เพราะว่ามันเป็น computer สำหรับภาค business สำหรับทำงานนะครับ ที่อาจจะพอเล่นเกมได้ แต่เรื่องราคาก็ผมแนะนำว่าเอาตังค์ไปจัดสเปคต่างหากดีกว่าถ้าจะเล่นเกมนะครับสำหรับ NVIDIA T400 ในเครื่องนี้ก็ความแรงไม่มาก เหมาะสำหรับเปิดติดใช้งานได้ทั่วไปนะครับ แต่ด้วยประสิทธิภาพความแรงของ CPU นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาให้ i7 12700K มา คุณก็ไปสามารถประมวลผลได้ โดยงานที่สเปคนี้เหมาะนะครับ คืองานด้านออฟฟิศต่างๆ เช่นงานด้าน Excel ที่มีสูตรคำนวณเยอะแยะมากมายหลากหลายหน้าพร้อมกันทีละเป็นร้อยร้อยเซลล์ร้อยร้อยตารางเนี่ย ตรงนี้สามารถตอบโจทย์ได้แน่นอน เพราะว่าสเปคนี้มาพร้อมกับ i7 และการ์ดจอตัวเสริมอย่าง NVIDIA T400 นะครับ รวมถึงงานด้าน Database เช่น Microsoft Access หรือว่าการเขียนโปรแกรมต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ต้องการงานด้านประมวลผล แต่ไม่ต้องการงานด้าน 3D หรือว่าตัดต่อวิดีโอ render อะไรพวกนั้นนะครับ โดยรวมนะครับกับ Lenovo ThinkStation P360 Tower เครื่องนี้นะครับสำหรับองค์กร ภาคธุรกิจ หรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆ ที่ต้องการ computer ที่เสถียรเชื่อถือได้ เพียงแค่การันตีด้วยแพลตฟอร์ม Intel vPro นะครับ คุณมั่นใจได้เลยว่า computer ของคุณมีความเชื่อถือเสถียรแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานอย่างแน่นอนนะครับ เหมาะกับทุกๆ ธุรกิจอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะ รวมถึงครับคุณสามารถ custom สเปคให้เหมาะกับทุกๆสายงานได้อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการนะครับ computer สักเครื่องหนึ่งนะฮะ คุณก็ติดต่อทาง Lenovo ไปได้เลยนะครับ จัดการพูดคุยต้องการคอมกี่เครื่องสเปคแบบไหนใช้งานเป็นยังไง และบอกเขาได้ว่าต้องการแพลตฟอร์ม Intel vPro ด้วยนะครับสำหรับภาคธุรกิจนั่นเอง และนอกจากตัวเครื่องอย่างเดียวเพรียวๆนะครับเขาก็ยังมีเมาส์มีคีย์บอร์ด มีหน้าจอ และอย่าลืมนะครับ ใครทำธุรกิจองค์กรหน่วยงานราชการนะครับ หา computer สักเครื่องอย่าลืม Lenovo ThinkStation นะครับ ตัวเดียวจบครบทุกเรื่องราวการทำงานอย่างแน่นอนนะครับ และสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปครับ ขอบคุณทาง Lenovo และ Intel ครับ ที่ส่งคอมเครื่องนี้มาให้ผมได้ review กันนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ วันนี้สวัสดีครับ